สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับเนื้อที่135ตารางวา หรือว่า1งานกับ35ตารางวาเอง ขายเพียงแค่ตารางวาละ 5,000 บาทนะครับ ทั้งแปลงจะอยู่ที่ 675,000 บาทนะครับ ตรงนี้เป็นที่ดินโฉนดนะครับโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะครับราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับทุกท่านพิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ในโครงการ สวนเกษตรโชคอนันตพรนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลลำพญาอำเภอ บางเลนจังหวัด นครปฐมนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือเป็นที่ดินแปลงมุมนะครับ หน้าจะค่อนข้างจะกว้างนะหน้ากว้าง50เมตร แต่แนวลึกก็อยู่ที่ประมาณ11เมตรนะครับ ที่ดินจะหันหน้าไปด้านทิศเหนือนะมีไฟฟ้านะครับไฟฟ้าผ่านหน้าที่แล้ว ประปาก็มีผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้ว การเดินทางนะครับถ้าเข้ามาจากทาง ปากซอยนะครับเอาจากพิกัดง่ายๆจากโรงเรียนวัด พระมอพิสัยฮะหรือวัดอมรพิสัยเนี่ยเข้ามาถึงที่ประมาณสักกิโลครึ่งนะก็คือจากถนนเส้นเมนเส้นหลักนะครับ เข้ามาถึงที่ประมาณตีสักกิโลครึ่งนะฮะ กิโลครึ่ง เดี๋ยวพาเดินดูแนวของที่ดิน ด้านข้างนี่ก็จะมีบ้าน มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับมีเพื่อนบ้านแล้ว มีระบบประปาผ่านถึงหน้าที่แล้วนะครับ แนวเขตที่ดินนะครับจะเริ่มจากตรงนี้ จากเขตด้านนี้ ฝั่งที่ด้านข้างก็จะล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วแนวเขตชัดเจนนะครับ แล้วก็ แนวลึกตรงนี้ก็คือประมาณ11เมตรนะครับ เสามันล้มแล้วก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ท้ายโครงการนะครับซอย5นะครับไฟฟ้าผ่านถึงหน้าที่แล้วประปาก็ถึงหน้าที่แล้ว มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับไม่เปลี่ยวนะมีเพื่อนบ้านเข้ามาก็มีเพื่อนบ้านแต่อาจจะยังไม่เยอะนะครับ ไฟฟ้าผ่านถึงหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้ว ถนนตรงนี้โครงการ โอนให้ทางอบต.ลำพญาดูแลแล้วนะครับ ก็คงอีกไม่นานน่าจะเข้ามาบูรณะ ถนนอาจจะมีช่วงชำรุดนะฮะที่เข้ามา ตรงด้านหน้านี่จะกว้างประมาณ50เมตรนะฮะ ที่ดินต้องถมเพิ่มประมาณสัก จะต่ำกว่าระดับถนนประมาณสัก50เซนนะครับถมเพิ่มประมาณ สัก60เซน70เซนประมาณนี้ ด้านหลังก็จะมาชนตรงแนว ตรงนี้จะมีเสาชัดเจนนะตรงนี้ก็จะมีหมดชัดเจน ด้านหลังก็จะมี เหมือนกึ่งๆเป็นร่องน้ำนิดนึงฮะที่อาจจะต่ำนิดนึงตรงนี้ ตรงฝั่งด้านขวาเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยที่อาจจะต่ำนิดนึง ตรงนี้อาจจะถมเพิ่มประมาณสักเมตรครึ่งนะฮะ แต่ที่โดยรวมก็ถือว่าไม่ได้ต่ำมากนะครับ ไม่ได้ต่ำมาก ถนนหน้าที่ดินก็น่าจะกว้างนะครับประมาณ8 เมตรได้ ฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็นที่ว่างเปล่านะครับ ก็เป็นโครงการสวนเกษตรนะครับขออนุญาตหมุนนะครับ เป็นโครงการสวนเกษตรอาจจะยังไม่ค่อยมีคนเข้าไปอยู่มาก แต่จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้เท่าที่ดูก็คือเป็นที่ดินแปลงมุม ติดถนน ค่อนข้างจะกว้างในถนนเป็นคอนกรีตนะฮะคอนกรีตกว้าง8 เมตรเลยไฟฟ้าผ่านหน้าที่ประปาผ่านหน้าที่ ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งนะสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินย่าน ชานเมืองนะแปลงนี้ผมว่า ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่าการเดินทางก็ถือว่าสะดวกฮะเข้ามาจากข้างเส้น346ก็ได้346เข้ามาถึงที่ประมาณสัก7 กิโลครึ่ง สถานที่ใกล้เคียงโซนนี้ก็จะมีอบต.ลำพญานะครับประมาณ6 กิโล ตลาดน้ำ วัดลำพญาประมาณ9 กิโลนะฮะแล้วก็ ไปเซ็นทรัลถ้าไปเซ็นทรัล ศาลายาก็จะอยู่ที่27 กิโลไปเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ที่25 กิโล คือเข้าออกได้หลายด้านนะฮะจะเข้ามาทาง346ก็ได้หรือจะเข้ามาทางเส้นศาลายาบางวสีก็ได้ ก็ลองดูครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะถ้าได้สนใจนะครับก็ลอง โทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ครับที่ 0812688747 นะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนแล้วผมส่งเป็น location หรือว่าพิกัดให้นะลองวิ่งเข้ามาดูที่ก่อนก็ได้ครับ idpp.lucky แล้วก็เลข1นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ